ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ครับ เดี๋ยวจะมาเว้าเรื่องปัญหานะครับ การเอ่อใส่ ยางหน้าครับ ที่มีขนาด ปกติมันก็ เป็นแปดขีดสิบแปดแหละครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ยี่ห้อเนาะ นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ บี เค ที ครับ นะครับ เดี๋ยวสิเว้าในเรื่องของข้อเสียครับ นะครับ ปกตินี่ รถยางกับรถก็จะเป็นได้ โอตานินะครับ แต่ว่าผมว่าโอตานินี่เหมาะ <laughs> เหมาะกับไอ้ยางหน้าของ แอล ห้าสิบ ครับ แต่ว่าอันนี้ผมถอดออกจากจอห์นเดียร์เนาะ ผมเลยเอามาใส่ครับ อ่าผู้ใดที่ใส่แต่ว่าผมก็บ่ว่ากันครับ แต่ว่ายางมันก็เหนียวดี แต่ว่าข้อเสียมันคือมัน หน้ามันแคบครับ อ่า หน้ามันแคบถามว่าไอ้อันนี้หน้ายางก็บ่ได้เรื่องกันหรอก แต่ว่ามันก็มีผลเสียต่อกระทะครับ อ่าซึ่งผมนี่เจอปัญหาครับ กระทะบุบ <laughs> นี่ กระทะบุบครับ ไปเบียด เอ่อตอแน่เบียดอันนี้แน่บุบเลยครับ ยางหน้า นะครับหน้ามันแคบครับ มันบ่ค่อยเหมาะกับรถปานใดผมว่า เนาะ มันหน้ามันแคบโพด แต่ว่ายางยางนี่มันมันยางนี่ผ้าใบมันหนาดีครับ ข้อดีมันคือผ้าใบมันหนา แต่ว่ากระทะมันอยากบุบแหละครับ ตัวนี้ข้างนี้บ่บุบแต่ว่าน่าจะบุบด้านในนี่ครับ ตรงนั้นบุบ บุบหลายเลยครับ แต่ถามว่ารถได้ลุยบ่บ่ค่อยได้ลุยครับ ส่วนมากก็ไถหัวมันไถหยังปกตินะครับก็สิมีปีนตอแหน่ปีนแหน่แต่ครับ แต่ว่ามันก็ผมว่ามันขี้ร้ายโพด <laughs> หน้ามันแคบเกินครับ ซึ่งถ้าเป็นแปดขีดสิบแปดของไอ้ เอ่อโอตานินี่หน้ามันจะกว้างครับยางเส้นเก่า ไปเนาะยางเส้นเก่าผม อันนี้ก็นี่ครับ อันหนึง แต่ว่าอันนี้ อันนี้บ่ค่อยได้ไปปีนก็สิบ่บุบปานใดครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็สิได้เปลี่ยนคือกันครับสิใส่ยางหน้า เก้าจุดห้า ตัวนี้ นะครับใส่ยางหน้า เก้าจุดห้า เพราะว่าหน้ามันจะแคบจักหน่อยครับ หน้ามันแคบแล้ว เวลาเราดันเราไถนี่มันก็ถามว่ามันก็บ่มีผลดอกแต่ว่า เอ่อมันก็ช่วยในเรื่องของการตะกุยดินได้ดีกว่านะครับถ้าเป็นหน้ายางที่ใหญ่กว่า นะครับ ซึ่งเอ่อ อีกอย่างข้อเสียมันคือรถมันเป็นรถหนักครับ เวลาเราลุยหม้อง ที่ชื้นๆลมๆแหน่มันอยากเฮ็ดให้รถจมเร็วครับล้อหน้ามันเพราะว่าหน้ามันแคบเกิน นะครับ แต่ว่าคูโบต้านี่ผมไปขุดมันเนาะมันก็เหยียบตอเหยียบหยังมันก็ มันก็บ่ถึงว่าก็เหยียบนะครับ เพียงแต่ว่ามัน มันหะเข้าไปบางเทื่อเราไปไถข้างต้นไม้ที่เราเลี้ยวเลี้ยวไปถูกมันก็บุบครับเพราะว่าหน้ามันค่อนข้างแคบครับเห็นบ่ นะครับหน้าค่อนข้างแคบ ซึ่งแต่ว่าผ้าใบดีแต่ว่าข้อเสียคือหน้ายางแคบเกินนะครับเป็นแปดขีดสิบแปดก็จริงอยู่ครับแต่ว่าหน้าจะแคบกว่าของพวกโอตานิหรือว่าของดันลอปพวกนั้นน่าจะกว้างกว่านี้ครับ น่าจะกว้างกว่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะได้เปลี่ยนเครื่องครับเดี๋ยวจะใส่ของโอตานิคือเก่าแหละผมเบิ่งล่ะนะครับบ่ไหวครับกระทะมุนไปเรื่อยแนวนี้นะครับ ยิ่ง <laughs> ยิ่งใส่ยิ่งบุบครับ หน้ายางมันแคบครับแต่ว่าผมมักในเรื่องของผ้าใบที่ค่อนข้างหนามันจะหนากว่าอ่า ของพวกโอตานินะครับอันนี้คือเอ่อเว้าจากใจเลยผ้าใบจะหนากว่าแต่ว่าข้อเสียคือหน้ายางที่แคบกว่า นะครับ หน้ายางแคบก็มีผลต่อกระทะครับ อ่าบ่ได้ว่าจะดีเสมอไปนะครับมีข้อดีข้อเสีย แต่ของผมโอตานิเส้นเก่ามันเหยียบตอแล้วมันทะลุนะครับผมก็เลยเปลี่ยนออก แต่ว่าอันดอกยางก็ยังยังประมาณนี้แหละ ยังดีอยู่อีกเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งก็ยังดี แต่ว่ามันนี่เปลี่ยนเบิดสอง <laughs> เลยเปลี่ยนออกไปเลยนะครับ ย้านไปซื้อไอ้โอตานิมาใส่อยู่นะครับบ่ไหวครับกระทะมุนเบิด ตัวนี้บ่ด้านนอกบ่มุนแต่ว่าด้านในมุนครับ มันบุบข้างในนี่ มันบุบ นะครับ ตอนเดียวก็จะได้เปลี่ยนคือกันแต่ว่าเดี๋ยวเฮ็ดมันซะก่อนครับ ช่วงนี้ขุดมันซะก่อน เดี๋ยวหลังจากนี้ครับก็ จะได้ทยอยเปลี่ยนล่ะครับเริ่มเปลี่ยน อ่า ออกครับ เดี๋ยวหาทุนซะก่อน <laughs> นะครับเอา นี่แหละครับผมคือข้อดีข้อเสียครับสำหรับยาง ยางที่มีขนาดค่อนข้างน้อยนะครับหนาน้อยแต่ว่าแปด แปดขีดสิบแปดก็จริงครับแต่ว่าหนาน้อยเกิน นะครับ ก็เลยเป็นข้อเสียครับสำหรับอันนี้คือสำหรับโดยส่วนตัว นะครับ แต่ว่าผู้ใดที่ใส่ก็ลองเบิ่งคลิปนี้ก่อนครับยี่ห้อแต่ผมบ่รู้ว่ายี่ห้อใดที่เป็นเป็นคือกันกับยี่ห้อนี้นะหน้ายางแคบๆนะครับมันมันบ่ดีปานใดครับ <laughs> มันมีผลเสียต่อกระทะครับกระทะมันบุบนะครับก็ลองเอ่อพิจารณาเบิ่งครับผู้ใดที่จะใส่เนาะหรือว่าจะซื้อยางยี่ห้อนี้มาใส่ก็บ่ว่ากันครับแต่ว่าความ เอ่อ ผ้าใบนี่มันมันหนาครับเหยียบส่ำใดส่ำหนึ่งมันบ่รั่วครับ ส่ำน้ำส่ำหนึ่งนี่บ่บ่มีรั่วเลยนะครับ ดีของเขาอยู่แต่ว่าคือหนามันน้อยเกินนะครับเอาประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับผมช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ นะครับไว้นำแน่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ